มาแล้วค่ะทุกคนก็มากันแล้วนะคะ ก็กราบสวัสดีด้วยนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนของช่องพี่ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ๊ะจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ด Channel กับพี่แจมเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานนะคะ วันนี้นะคะ พี่ก็มาอยู่กันในเกม เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ
Mass, three D Create and Play.
Mass ทรี ดี Created Play นั่นเองนะคะ ที่เหมือนเกมซิมิโตนะคะ แต่ไม่ใช่ อุ้ยมีคนกดเข้ามาเล่นตามพี่ด้วยอะและ map ที่จะมาเล่นนะคะ ก็มีชื่อว่า
Vine Runner.
Vine Runner นั่นก็คือ map นักวิ่งเถาวัลย์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันเลยนะคะ ว่าจะสนุกจะโหดจะมันมากแค่ไหน เดี๋ยวไปเริ่มเล่นแล้วก็ไปเริ่มรับชมไปพร้อมกันเลยนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกคนเถาวัลย์เนี่ยมีเห็ดด้วยอยากเหยียบเห็ดนะ ว้าขึ้นไปเหยียบไม่ได้เลย ตรงนี้จะมีบอกควิกชื่ออะไรไหมไม่มีนะคะ งั้นไปกันเลยไปดูด่านแรกนะคะ ว่าเราจะกระโดดไปยังไงของตรงเถาวัลย์นะเกมบนเกมบนตรงไหนล่ะอ๋อตรงนี้ใช่ไหม มาดูกันนะคะว่ามีกี่ด่าน ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือผู้ติดตามใหม่นะคะ พี่ก็รักน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะ ขอให้กดติดตามรับชมดูกันเยอะๆนะคะ รับรองผลิตคลิปสนุกทุกวันเลยนะคะ เริ่มจากเถาวัลย์ด่านแรกเลยนะคะ สนุกไม่แพ้เกมซิมิโต้เลยนะคะ เกมชื่อ Mad นะคะ พูดสั้นๆก็ได้ว่า Mad ถ้าใครอยากจะเล่นเดี๋ยวพี่จะลิงก์ตรงชื่อภาษาอังกฤษในใต้ล่างคลิปไปให้นะคะ ใบไม้มาแล้วค่ะ เหยียบ point แล้วไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก โอ้โห พอตกแล้วมันจะสตาร์ทเราขึ้นมานะคะ ตอนนี้อยู่ตรงเถาวัลย์เหยียบตรงบล็อกไม้นะคะชวาบมันจะโยกเยกไปโยกเยกมานะใครที่กำลังติดตามรับชมช่องพี่ขอให้กดไลค์กด subscribe กดกดจอกดใจกดใจกันรัวๆกันเยอะๆนะ เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะแชทพี่สัญญาว่าจะทำให้ช่องโด่งดังขึ้นจะผลิตคลิปสนุกให้ดูทุกวันเลยนะคะ สัญญาค่ะ ไม้โยกเยกโอ้โห เราต้องมีความพยายามนะ ตัวละครตัวเดิมนะคะ เดี๋ยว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 เอาทีละทางได้ไหมฮึบสำเร็จเถาวัลย์ขึ้นไปด่านไหนต่อด่านนี้ต่อเลยนะคะ เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะแชทขอให้ชนะเลิศจุ๊จุ๊เหมือนในเกมซิมิโต้เลยเฮ้ยเราเจอเศษใบอะไรด้วยอุ๊ยขยับได้ด้วยนะคะทุกคน โอ้โหกระโดดระมัดระวังนะเป็นเถาวัลย์ obby เหมือนในนั้นเลยเหมือนในซิมิโต้เลย แต่สนุกไม่แพ้กันนะคะ ใครอยากจะเล่นเดี๋ยวพี่จะลิงก์ที่ในใต้ล่างคลิปให้นะคะ เกมชื่อ Mad Be Play นะคะ ไปค่ะ obby obby ดูซิว่ามันจะมีสักกี่ด่านเชียว พี่ก็อยากรู้ว่าเหมือนกันนะแชท กดใจกันเยอะๆนะคะ ฮึบ รักน้อง เอฟ ซี เด้อฮึบว้ายว้ายว้ายตอนนี้เราจะข้ามเหยียบตรงใบไม้แล้วนะคะมองไปข้างบนไม่ได้เลยว่ามันมีกี่ด่านนะคะ ไปใบไม้จะพาเราไปส่งตรงไหนของเถาวัลย์เถาวัลย์คือไอ้สูงๆอันเนี้ยใครรู้บ้างคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ โอ้โหดูเหมือนบล็อกตรงหน้าของเรานี่นะคะก็มีกับดักด้วยนะแชท ว้ายฉันเกือบโดนแล้วโอ้โหเกาะเถาวัลย์นะคะไปกันต่อเลยค่ะ รูปดาวนะคะ ฮึบ ชวบเดี๋ยวจอดตรงนี้แป๊บหนึ่งพี่ขอหาเพลงก่อนนะมันดูเงียบเกินไปน้องๆทุกคนจะได้ไม่เหงา นะคะถ้าใครเหงาไม่มีอะไรทำก็
เป็นไรมาคะลูก
อุ้ย มีเสียงแทรกเข้ามาขอประทานอภัยโทษด้วยนะคะแชทเมื่อกี้มีเสียงรบกวน พี่กดผิดพี่จะเอาเพลง คือพี่จะเอาเพลงอะแชทแล้วคือกดผิดอะมือไปโดน บรรเลงเอาอันนี้แล้วกันนะ โอ้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ วันนี้มา พี่มาเร็วเพราะว่ามาต้องมาก่อนไว อ่ะเอาบรรเลงอันนี้ อ่ะไปกันต่อนะคะว้ายตกตกตก เดินเบี้ยวไปนิดนึง ฮึบเหยียบบล็อกไม้เลยค่ะ map ก็สนุกมากเลยนะคะใครอยากจะเล่นเดี๋ยวจะลิงก์ชื่อเกมในตารางคลิปให้นะคะแล้วเล่นตาม map ได้ เถาวัลย์นะคะเดี๋ยวพี่พี่พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษให้นะคะพี่รู้ ฮึบตาม step ต่อกันเลย เล่นมาตั้งนานก็ลืมเปิดบรรเลงเลยนะคะอยากให้มันสนุกสนานหน่อยไปโอ้โหดูเหมือนบล็อกนี้เราจะเข้าอุโมงค์ไม้ใช่ไหมเจ้าตัวใช่แล้วล่ะเถาวัลย์พี่อยากรู้จังเลยอะแชทว่ามันจะสูงไปถึงไหน ก็ลืมบอกไปใครที่ชอบให้พี่ทำคลิปเกมหรือคอนเทนต์ challenge สนุกอะไรอีกอยากให้ทำอีกสามารถไปคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องพี่ได้เสมอเลยนะคะ ไอ้บล็อกหกเหลี่ยมสีฟ้าสีชมพูเหมือนมันจะหายไปทีละอันนะเราต้องรอเบรกรอสักครู่นะคะ ฮึบเหยียบ โอ้โหบล็อกนี้ต้องค่อยๆเหยียบด้วยมันจะหายไปทีละอันนะคะ ฮึบค่อยๆเดี๋ยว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 ขอดูจังหวะก่อน ก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะแชทขอให้ประสบความสำเร็จถึงเส้นชัยให้ได้หกเหลี่ยมสีส้มกับสีนี่มาแล้วค่ะโอ้โหหวายตกมันจะหายไปทีละอัน ไม่รู้จะไปยังไงอ่ะน่าดูดิมันไม่มีที่ไปเลย ฮึบ มา เอาสิ ฮึบสำเร็จแล้วนะคะเราก็พยายามต่อไปเหยียบน้องเห็ดสูงไปถึงไหนเนี่ยทุกคน เหยียบเห็ดแล้วอ๋อมันจะเด้งดึงนะคะเนี่ยแหละเป็นด่านเถาวัลย์นะคะ เถาวัลย์เหมือนบ้านยักษ์ตัวสูงๆเลยใครรู้จักกันบ้างเอ่ยถ้าใครรู้จักคอมเมนต์กันมาในใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะแชท เดี๋ยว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 ขึ้นไปทางบน เอ้ยเกือบตกแล้ว สักครู่นะคะไม้มันโยกเยกนะคะ สามสองฮึบ อ่าตอนนี้เราต้องเหยียบใบไม้นะคะทุกคน ฮึบ เอ้ยตกโอ้โห เหยียบใบไม้เอ้า อะไรอ่ะแล้วฉันจะไปยังไงอ่ะถ้าฉันไม่เหยียบใบไม้ เดี๋ยวนะแชท ต้องรอใบไม้ก่อนนะคะทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอ้ ไอ้บล็อกแป้นพิมพ์ขออนุญาตเอาออกไปก่อน นี่นะคะเหยียบใบไม้อ้าวทำไมตายอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ อ่ะได้รับเหรียญในเกมนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะแชทพี่ขอเล็งก่อนนะ ฮึบ เอ้ยโอ้โหอุตส่าห์ไปได้ ป๊าด นี่นะคะชื่อตัวละครเกมของพี่อะแหละ มันไปไม่ได้อะแชทแป๊บนึงนะมันติดอะ ฮึบ ไปต่อนะคะใบไม้ เดี๋ยวรอก่อนนะมันโยกเยกนะคะ ฮึบมาทีละ step นะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นสู้ไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันนะคะแชทว่าพี่จะถึงเส้นชัยได้ไหม อ้าว นึกว่าตายเราจะไปทางไหนอะ อ๋อนี่นะคะเดี๋ยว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 เกือบแล้วอ่าเหยียบไปแล้วนะคะ โอ้โหไม่เคยมาเล่นด่านเถาวัลย์ก่อนแต่แมปมันก็สนุกนะคะแชท ฮึบต่อค่ะกระโดด บล็อกไม้เถาวัลย์นี่ก็แอบยากนิดนึงนะแต่พี่จะพยายามเพื่อน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะกดใจกันรัวๆนะกดกันเยอะๆมาดูกันเยอะๆเลย โอ้ยมันจะมีไปถึงด่านไหนเนี่ย ชึบ รอตาม step นะคะฮึบ ก็เป็นบัน obby ไป ฮึบ ฮึบ เถาวัลย์ อ่าขึ้นมาชั้นบนแล้วเหยียบบล็อกไม้แล้วนะคะมาดูกันนะคะว่าเราจะไปด่านตรงไหนกันต่อเดี๋ยวขอพี่รับของขวัญแป๊บหนึ่งนะคะแชทว่าจะได้อะไร โอเครับเหรียญไปพันหนึ่ง เราจะไปทางไหนกันต่อเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ทางไหนมันไปได้อะทางนี้เหรอ ใช่เปล่า อ๋อพวกเศษหญ้าเถาวัลย์เขียวๆอันนี้นะคะ ฮึบ แล้วไปทางไหนต่ออ๋อเอ้ย เกือบไปแล้วนะคะท้องฟ้าสวยมากแชทดูดิ โอ้โหเถาวัลย์อันนี้แอบน่ากลัวนะคะ โอ้โหมันจะฆ่าฉันไหมเนี่ยไปกันต่อนะคะแชท อ๋อด่านตรงนู้นนะคะไปเหยียบตรงก้อนหินนะคะตามสเต็ปเลยสักครู่นะคะ วันนี้มาเร็วหน่อยเพราะว่ามีพี่มีธุระต่อนะคะแชท เออเอ้ย หินมันจะชนเราตายถ้าเราเหยียบโอ้โหเกือบไปแล้วนะคะ โอเคอุ้ยดูเหมือน step นี้เราจะเจอบล็อกดอกไม้ด้วยนะคะแชท ใกล้แล้วไปถึงชั้นบนสุดมันถึงจะสู่เส้นชัยก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะแชท เดี๋ยวรอดอกไม้นะมันมาแล้ว เนี่ยเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดคือตัวละครของพี่เลย ถ้าใครอยากเล่นกับพี่นะคะก็ให้มาเล่นด้วยกันได้นะแต่ว่าพี่ไม่สามารถกดรับ add ตัวละครเกมได้อะ ไปดอกไม้จะพาเราลอยไปนะ
เปิดมาคำแรกก็คำว่าเด็กเลยเหรอ
อุ้ย
นี่ถ้าเป็นเด็กก็ต้องอายุน้อยดิ
มีเสียงรบกวนอีกแล้ว
เฮ้ย มีหน้าอกเลยเหรอ
ขอประทานอภัยโทษด้วยนะคะแชท เดี๋ยวรอสักครู่ เพลงมา โอ้โห โดดไปไม่ได้เลยว้าย ส่งถึงที่ขอบใจต่อไปเกาะใบไม้นะคะตอนนี้ต้นไม้อ้าวแล้วบนหัวต้นไม้มันหายไปไหนอะเจ้าตัวนั่นน่ะสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮึบ ตามสเต็ปเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเกาะกระโดดใบไม้ไปนะคะแชทฮึบ ฟึบ มาใบไม้โยกเยกนะคะระมัดระวัง ฮึบเกือบไปแล้วโอ้โห โอ้โหแล้วทางนี้ฉันจะไปยังไงเนี่ย ตรงไปเกือบแล้วนะคะโอ้โหแล้วคือทางเดินมันจะหายไปด้วยนะคะฉันต้องรอตามสเต็ปนะคะ ไป ปาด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 ไป รีบเกาะกิ่งไม้โอ้โหเกือบไปแล้วนะคะ โอ้โห อันนี้คือต้องไปอย่างไวอะแชท ฮึบ ตาม step เหยียบ obby โอเค รอสักครู่ อุ้ย ด่านสดใสมากนะคะ ข้างบนมีก้อนเมฆด้วยแชทเห็นว่า เห็นว่า เดี๋ยวพี่จะซูมไปตรงข้างบนน่ะ ไม่อะข้างบนนะคะ มันมีก้อนเมฆ ไปกันต่อนะคะ ถึงพี่จะเหนื่อยไงพี่ก็ต้องทำเพื่อน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนของพี่นะคะ ช่องพี่จะโด่งดังขึ้น ถ้ากดติดตามดูกันเยอะๆอย่าทิ้งกันนะ อยู่กันไปนานๆนะ รักทุกคนเด้อ ฮึบฮึบเกือบข้ามผิดอันเกือบตายแล้ว เหยียบด่านต่อไปเราจะเกาะเถาวัลย์ตรงนี้ไปนะคะ ให้สูงสุด อุ้ย มันมีเถาวัลย์ตรงนั้นที่มันเหมือนมันมีชีวิตมันขยับมา ถ้าฉันไปโดนทีเดียวฉันตายแน่เลยอะจริงไหมเจ้าตัว จริง ว้าย ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ต่อต่อต่อ ตอนนี้ อุ้ย ดูเหมือนว่าพี่จะมาถึงด่านที่มีก้อนเมฆแล้วนะคะแชท ก้อนเมฆทำไมมันหดอะ นั่นไง เราก็ต้องกระโดดอย่างระมัดระวัง มันจะหด หดเล็กลงนะคะ โอ้โห อันนี้มันโยก โยกไปโยกมาด้วย ไม่กล้าไปเลยอะแชท เกือบแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่อะจืบ ฮึบ เดี๋ยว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 ก้อนเมฆ ยังไม่ทันจะไปเลยอะตายแล้วว่าแชท เดี๋ยวสักครู่นะคะ พยายามไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะแชท สู้ ไม่เป็นไร อย่าไปคิดว่ามันยาก ถ้าคิดว่ามันยาก มันจะยากนะคะ เมฆ เหยียบไปเลย เพราะว่าเมฆจะพาเราไปส่งนะคะ เดี๋ยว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 ขอเล็งให้ดีๆก่อนนะ ฮึบ เกือบเหยียบไม่ทันแล้วนะคะ ฮึบ นี่เหยียบก้อนเมฆได้แล้ว เจ้าก้อนเมฆเหมือนเหมือนกับว่าเหมือนกับไอ้เนี่ยเลยอะแชท เหมือนไปสู่สวรรค์เลย ข้ามตามสเต็ปเลยนะคะ ขึ้นมาชั้นบนฮึบอุ๊ยดูเหมือนว่าเราจะเจอก้อนเมฆมีสายรุ้งกินน้ำด้วยนะคะสีเรนโบว์นะคะก็จะมีแดงมีหรือมีส้มมีเหลืองมีส้มเขียวฟ้า น้ำเงินม่วงนะคะชมพูไม่มีนะคะมีเจ็ดสีเป็นเทพนิยายพี่เคยบอกไปแล้วนะคะแชทถ้าใครยังจำไม่ได้ก็เปิดดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะมีย้อนหลังให้ดูนะ ต่อค่ะเมฆสายรุ้งสวยงามนะคะแชทหวานเจี๊ยบดูเหมือนใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ ก็ลุ้นไปด้วยกันเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะแชทอือเฮือตายเฉย ตายเฉยต้องเกาะมาอีกรอบนึงนะคะ ไป ว้าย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 เกมสนุกจริงๆท้องฟ้าสีม่วงสดใส ฮึบ อุ้ยเดี๋ยวรอรอให้สายรุ้งกินน้ำไอ้สีเรนโบว์อะไรนี่มาก่อนนะคะ เฮ้ยเกือบตายแล้วอ่าเหยียบเหยียบตรงเส้นนี้แล้วนะคะไปเดินบนสีเดินบนแผ่นสายรุ้งนะคะเดี๋ยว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  ฮึบเรียบร้อยอุ๊ยไอตรงหน้าของเรานั่นมันอะไรอะเจ้าตัว หรือว่าเราจะต้องรอให้เจ้านกเนี่ยมันบินมา ถึงจะไปได้หรอ เดี๋ยวนะอ่ะงั้นรอตรงนี้รอจังหวะตรงนี้นะคะลุ้นไปด้วยกัน โอเค ฮึบเกาะแล้ว อ่านี่ไงนี่ไงเกาะอ่าพาฉันไปส่งทีนะออกเป็นนกฮูกนะคะ ฮึบ อ่าแสดงว่าผ่านแล้วนะเย้สำเร็จแล้วนะคะ จบด่านสักทีนะขึ้นมาถึงชั้นบนสุดคือจบแล้วนะคะ โอ้ย จบสักทีโอเคมาบอกลาก่อน เดี๋ยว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  stop เพลงสักครู่นะคะ
Mass three D.
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการที่พี่เล่นเกม Mass ทรี ดี Mass ทรี ดี อะไรดูก่อน
Mass three D Create and Play.
Mass ทรี ดี Create and Play นะคะเกมนี้พี่ก็เล่นจบกันลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในแมปที่ชื่อ
Vine Runner.
Flight Runner นะคะก็จบกันลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะแชทเป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ สนุกกันบ้างไหมเอ่ย อุ้ยมีเสียงหล่นแล้วถ้าใครชอบที่ทำคลิปเกมคอนเทนต์สนุกแบบนี้อีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Simito Minecraft Cookie Mama Cookie Run หรือเกมอื่นๆไหนๆก็ตามนะคะที่พี่ยังไม่เคยเล่น และน้องๆในแชททุกคนนะคะอยากจะให้พี่เล่นนะคะก็สามารถ ไปคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะคลิปเกมหรือคลิป challenge คอนเทนต์สนุกอะไรก็ตามเนี่ยที่ทุกคนอยากจะให้พี่เล่นเลยคอมเมนต์กันมาบอกในใต้ล่างคลิปได้เสมอเลยนะคะ ถ้าเหงาก็มาดูคลิปช่องพี่ติดตามกันได้นะคะ จะได้ไม่เหงากันนะรักทุกคนนะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกดขอจอขอใจเพื่อเป็นกำลังใจกันช่องของจ้าจ๋าจะสื่อซีเจ็ด channel ให้กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ มากันยาวแล้ว เดี๋ยวถ้ามีอะไรสนุกอีกเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะ คลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปละรักน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไปละนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ตุยตุย